สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกลำดวนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกลำดวนของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นโปรยทานดอกไม้นะคะ แบบง่าย มือใหม่ก็สามารถทำได้ แล้วเราก็ใช้ริบบิ้นกากเพชรใส่นะคะ เป็นริบบิ้นพับเหรียญตาเบญจมาศค่ะ เบอร์สอง แต่ตอนที่เราสาธิตให้ดูขอใช้ริบบิ้นธรรมดานะคะ จะได้มองเห็นชัดค่ะ เราจะตัดมาสี่เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง และก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ ต่อจากนั้นจะพับริบบิ้นลงมาค่ะ ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็บีบๆให้เป็นรอย จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ค่ะ จากนั้นจะทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านหน้า เอาเส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ คล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่นะคะ เราจะนำมาลอดช่องทางด้านซ้ายมือนะคะ ลอดไปค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออกแบบนี้นะคะ แล้วเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นด้านนอกค่ะ คือเส้นที่สามให้มาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น และให้ดูนะคะ ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เส้นสั้นนะคะ ด้านหน้าพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบนนะคะ และเส้นซ้ายมือนี้เราจะลอดช่องนี้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราจะพลิกไปอีกด้านค่ะ ให้ดูริบบิ้นนะคะ ที่สั้นนะคะ ทั้งสี่ด้านนี้จะนำมาลอดช่องค่ะ ก็จะมีช่องทั้งสี่ด้านเลย เดี๋ยวเราก็จะรอให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะหันมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือค่ะ ต่อจากนั้นก็เอานิ้วจี้ดันเอาไว้แบบนี้นะคะ และพับริบบิ้นไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลายของเขานะคะ ตรงนี้ค่ะ เสียบเข้ากับช่องข้างๆตรงนี้ของเขาเลย และปลายของเขาก็จะโผล่มาข้างบน เราก็ค่อยๆดึงค่ะ เขาก็จะได้เป็นกลีบเหมือนกับกลีบบัวค่ะ เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเหมือนเดิม เส้นถัดไปพับไปด้านหลังค่ะ และพับไปด้านหลังอีกรอบ เอาไปนะคะ เสียบด้านข้าง แล้วก็ดึง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดกลีบให้สวยงามเท่าๆกันค่ะ ตรงไหนที่ยังหลวมนะคะ ให้เราดึงให้กระชับค่ะ พอกระชับสวยงามเรียบร้อยทั้งสี่กลีบแล้ว เดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านในหรือเกสรด้านในกันค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือ เส้นนี้เราพับลงมา ดึงริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ โค้งลงนะคะ แล้วพลิก อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เสียบลงมาเลยค่ะ ปลายของเขาก็จะทะลุด้านหลังนะคะ ดึงเอาไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ยังไม่ต้องดึงจนสุดนะคะ เดี๋ยวมาจัดทีหลัง เหมือนเดิมค่ะ เราก็ดึงไปทางขวามือนะคะ แล้วพลิกปลายของเขามาด้านหน้า เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็มาค่อยๆดึงตัวเกสรด้านในกันค่ะ ให้เท่ากันนะคะ พอสวยงามเท่ากันแล้ว พลิกมาด้านนี้แล้วก็เก็บปลายค่ะ เขาจะมีช่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บให้ครบทั้งสี่ด้านเลย แล้วเดี๋ยวเราก็นำกรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ดอกลำดวนนะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้นธรรมดาค่ะ อันนี้จะเป็นกากเพชรใสนะคะ กากเพชรใสนี่จะดูแบบสวยมากเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ